โอเคนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เลยนะครับ ช่องนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้ description เลยนะครับ ก็เขากำลังทำอินโทรครับ ก็ทำหลายคนแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างของผมนะครับ รอแป๊บ อันนี้ครับ เดี๋ยวก็จะส่งมาทางไลน์นะครับ เอาใหม่ครับ เนี่ยครับ อินโทรผม แล้วก็พอคุณเข้าไปในช่องแล้วใช่ไหม มันจะอยู่ในอินโทรผม แล้วก็เนี่ยครับ คุณจะ เนี่ยพอคุณกลับมาเถอะ เดี๋ยวผมจะทำใหม่ให้ดู เนี่ยคุณจะเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมครับ เลยนะครับ พอผมแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ กดที่วิดีโอนะครับ กดมาที่วิดีโอแล้วก็เลื่อนลงมาจนสุดมาถึงแจ้งครับ แล้วก็กดไปแล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะให้ไอดีไลน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องมีเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ แชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและก็ขึ้นมาให้ผม โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย